สวัสดีค่ะ Yaisom SKM เกษตรแฟมิลี่พี่น้อง หลังจากว่านข้าวว่านน้ำแล้วแล้วกะ สิมาเลาะเบิ่งสวนหมักหนัดนำพี่น้องนี่ หาหมักหนัดซุกไปกินกับข้าวก่อนนะมื้อนี้ อากาศฮ้อนๆ หญ้าก็ยังหลายอยู่พี่น้อง หมักหนัด Yaisom นี่ปล่อยธรรมชาติเลย เลืองคักเลยพี่น้องผู้ บ่ได้มาเบิ่งโดนโอ้ย แบบนี้หวานช่ำแซ่บ ก็แล้วแต่คนหมักนำเนาะค่ะพี่น้อง บางอันก็เอาเศษหญ้าคุ้มไปนำ แดดแห้ง เฟืองอันนี้ก็ได้คุ้มหมักหนัดนี่ก็หลายรอบเลยได้อพี่น้องประหยัดขนาดโอ้ยนี่ อันนี้ก็ เรืองคักแล้วโอ้ ได้สองหน่วยพี่น้อง สองหน่วยสองลูกวันนี้โอ้ยกินอย่าง จุกจุกไปเลย อิ่มเต้ละงานนี้ บางที่ Yaisom กับปอกแล้วก็ ปอกเปลือกเนาะใส่ถุง ใส่บาตรนำพี่น้องเอ้ย หมักหนัดมันรสหวานนะถ้ารสเปรี้ยวเขาก็บ่ใส่เนาะ รสหวานหวานฉ่ำแซ่บ ก็เลยใส่บาตรนำ เดี๋ยว อากาศเย็นๆก็จังสิมาสะสางพี่น้องหญ้า อันนี้บ่ได้รดน้ำคนก็ฮ้อนแห้ง สู้บ่ไหว ส่วนต้นพริกก็เบิดสภาพ ตัดทิ้งก็หลายแล้วพี่น้องต้นพริก หมักนาดนี่ก็ปลูกไว้กินเองพี่น้องเมื่อยๆมาเฮาก็กินเนาะค่ะ
ที่ท่า
จับจับใส่รถ เออแบบนั้นละ ตรงใดบ่มีก็ปล่อยปล่อยไปเออ
มาก เยอะจ้ะ
เสื้อสั้นบะ
ก็ บ่ต้องมา
อ่าน่ะแม่แม่สิมัดเนี่ย ลูกก็บ่ใหญ่ ว่าสิบ่มัดผัดแดดแห้งเกินพี่น้องเอ้ย ลูกด้านเบิด เดี๋ยวจะกินไม่แซ่บ พอทุเรา บังแดดไปจักหน่อย เอาใบเขามัดจุ้มๆเข้ากันนำพี่น้อง เพราะว่าเฟืองกะมีแต่เฟืองอัดก้อนนะ เศษสั้นๆ มัดยาก บาง บางหน่วยบางลูกก็เอาเศษหญ้านี่แหละคุมไว้พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มัดก็กินบ่แซ่บลูกเขาด้านเหลืองเนาะค่ะ แดดแหงเกิด ปลูกแล้วก็ได้กินพี่น้องเอ้ย พันธุ์นี้ปลูกง่ายบ่ต้องใช้ฮอร์โมนหยอดหรือว่าระเบิดหัวแบบนี้ก็ได้กินพี่น้อง ปลูกง่ายได้กินเร็วนะคะ